มีปัญหามันจะบอกให้เสียบกลับ
อ๋อ
บอกให้เสียบกลับก็เสียบกลับก็ดี
เออก็ดีเนาะ
สวัสดีครับผม Pimrat Vatcharakul นะครับรหัสนักศึกษา 5401001620141 นะวันนี้ผมจะมาทำ
ไปจริง
การเขียนแบบให้ไอ้ก้านถีบกลายเป็น Drawing นะฮะให้เป็นกลายเป็นเขียนแบบ โอเคเริ่มมาเลยครับผมถ้าเราได้เปิด SolidWorks ขึ้นมาครับ Wait a minute ครับรอหน่อยรอหน่อยอยากรักมากจริงๆครับผม อาจารย์นะครับ
ชิวชิว
ครับผมก็กว่าจะหาไฟล์ก้านถีบเจอครับตอนนี้ก็เปิดก้านถีบขาขึ้นมาครับผมแล้วจากนั้นเราก็ จะ อันนี้ฮะ Make Drawing from Part แล้วก็ เราเลือก A 0 A 4เสร็จแล้วก็เลือก นี่ฮะเลือกเสร็จแล้ว มันจะได้หน้าจอ นี้ออกมาครับจากนั้นเราก็เข้าไปที่ Shape Edit Shape นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนไอ้ตารางเนี่ยมั่วๆเนี่ย ให้กลายเป็น นะครับเราจะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ แล้วก็ ถูกครับ เราซื้อแป๊บลืม เข้าที่ครับ คลิก View Pattern เป็นเลือก View Pattern เป็น First View แล้วก็ มาจากในแท็ก plane นะไอ้ View Pattern นะ View Pattern นะ แล้วก็ชิปหายไปไหนวะ สักครู่นะครับ การถีบฝานะครับ ตรงนี้ขึ้นมาใส่ โป๊ะเช็คเข้าไปครับ ได้เป็น Drawing ทันทีนะยิงออกมาเป็น โป๊ะเช็คหนึ่งตัวครับ แล้วก็เป็น แนวจะเอาแนวแบบ isometric นะฮะ คลิกเข้าไปฮะ เสร็จแล้ว จากนั้นก็ ลากให้มัน สมดุล กันนะ จัดให้เรียบร้อย กดที่ Hide Line Visible ฮะ Hide Line Visible คือทำให้มันมองไม่เห็น ก็คือซ่อนเส้นนะ นะชมดูนะครับผม มันก็จะเหมือนว่าเราซ่อนเส้นแล้วก็เราให้มันสี นะก็คือเลือกตามให้ตามใจชอบเลือกอันอื่นก็ได้ แต่เขาจะเลือกอันนี้นะครับ
หนึ่งสองสาม
โอเคครับผมไปเข้าที่ insert นะแล้วก็ model item ผมจะทำให้มันเป็นขนาดขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะฮะ โดยไปที่ Enter แล้วก็เลือกตามหนังสือเลยครับ กดตามหนังสือเลยฮะ มันจะมีบอกไว้ ก็มีกำหนดแล้วว่าต้องเอาวางอะไรตรงไหนบ้าง diameter ตรงไหนบอกหมดไหมอะไรเงี้ยมันจะขึ้นมาโดยอัตโนมัติครับ จากนั้นเราก็จะแก้ มันต้องแก้ครับ เพราะมันไม่ตรงใจเราอยู่แล้ว เช่นนี่นะฮะ เราก็ต้องออกมาให้มันเห็นชัดๆหน่อย มืดว่ะ ลบออกนะครับ เพราะมันซ้ำกันสังเกตไหม เห็นไหม มันจะไม่ตรงเป๊ะๆเรา อันนี้ลบออกนะครับ เพราะหนังสือไม่บอกว่ามี บอกว่าไม่ต้องใช้ อันนี้ให้มันเท่ากันนะ สองอัน ตรงนี้ ออกมาข้างนอกนะ มองไม่เห็น ทั้งวงในและวงนอกเลยนะ วงนอก อันนี้วงนอกสุดท้าย แล้วก็ ปุ๊บ แล้วก็นี่นะ วงในสุดท้ายเป็น9นะ เลือกให้มันเลขมัน ดูมีภูมิฐานนิดนึงนะฮะ อยู่ตรงกลาง แล้วก็ รัศมีอันนี้ออกไปข้างนอกนะ เอ้ย เอาออกเลยนะ ตรงนี้20 1 2 ลบออกนะครับ เกินไป ไม่ใช่เกินหรอก ไม่จำเป็น เพราะว่าอย่างอื่นก็ล็อกไว้แล้วนะ เอาออกไป 5 5 กำหนดอ่านหนังสือหาออกไป โอเคครับผม พอเราลบออกไปแล้วก็จะมีเราต้องกำหนดขนาดเพิ่มนะครับ เข้าไปที่ Smart Dimension เหมือนสเก็ตปกติเลยนะครับ ตรงนี้เป็น นะครับเป็น58นะ ในหนังสือมัน60นะ มั่วจริงเลยนะ อะไรกันแน่วะอะไรนะครับ ก็ถ้าถึงตรงนี้เป็น6นะ ข้างบนนี้ก็ไม่ต้องนะ เราจะกำหนดความคลิกอะไรตรงกลางนะของ2จุดนะ ถึงข้างล่างนะ ข้างล่างเว้ยอะไรนะ เอาใหม่เอาใหม่ กดตรงจุดเป๊ะ แล้วก็ข้างล่างนะ มั้งนะ ไม่ได้นะ แล้วก็ใช้คำสั่งโน้ตครับ ไปจากalternation toolbar นะครับ โน้ตแม่นะ มันคือคำสั่งอะไรรู้ป่ะ มันคือคำสั่ง เขียนเอาไว้หลอกคนอื่นนะ ว่าเราเก่งจริงไม่ใช่ครับมันการลบมุม อะไรเงี้ย บอกเขาว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะ เขียนผิดนิดเดียวก็เรียบร้อยเลยนะ ต้องระวังด้วย แต่ว่า ทำไม language ของผมมัน ห่างไป เดี๋ยวแก้หน่อย เปลี่ยนเป็น Asna New หรือเปล่า อะไรก็ได้นะ ช่างมันเถอะให้มันติดๆ โอเค ใช้คำสั่ง อันนี้นะครับ Hole call out นะ hole call out insert นะ hole insert ฮะ hole alternation นะ แล้วก็ hole call out ไหนวะ เจอแล้วครับ จากนั้นก็ ไปที่รูด้านบนของชิ้นหานนะ จะกดอายานของรูขึ้นมา เป็นอย่างนี้นะฮะ ไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะฮะ เยอะแยะหมดเลย แล้วก็จะขึ้นภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจนะ นอกจากตัวโปรแกรมนะฮะ ครับผม ใส่ไว้กันนะครับ โชว์ภูมิ คืออะไรไม่รู้นะ แล้วครับผม ขอบคุณครับ